ก็จะไม่มาแล้ว ไปอยู่คนเดียว เนอะ ฝนตกเปียกก็ไปทำอะไรมาขนาดนั้น ไม่อยู่บ้านเลย ได้ไม่อยู่บ้านเลย วิ่งมาจากไหนเนี่ย วิ่งมาอย่างไวเลย อ่ะ ไอ้ด่างไปไหนกันหมดอ่ะไอ้ด่างพาลูกไปไหนหมด ด่างพาลูกไปไหนวะ นะมานี่ลูกเดี๋ยวฝนตกเปียก น้ำลงหมด มา มาเด้อมากินไปกินไปกิน ไปกิน เปียกมอกแมกเลย ทั้งลมทั้งฝนไปอยู่ตรงไหนมา เอาไปแล้ว กินแต่กระดูกนะ มืดตึ๊บเลย สี่โมงกว่าเองทำไมมืดขนาดนี้ สี่โมงกว่าเอง ไอ้ทอนก็ไปอีกแล้ว เด้อไอ้ทอนไปอีกแล้ว ทอนนี่มันใส่ไม่ได้เลยเป็นเพื่อนกันก็ไม่อยู่ ไปกินลูก ไปกินเร็วๆลงเม็ดอีกแล้ว กินนะ ไม่ใครอยู่บ้านเลย อยู่ตรงไหนมาเนี่ยวิ่งลัดไล่มาลงยง โอ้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  ไอ้ด่างหรือไงวิ่ง เดี๋ยวว่าฝนตกแล้ว เดี๋ยวขึ้นเขียวหมด ง่ายหลายด่าง วิ่งลัดไล่ยงยงไปไหนแหละ หายไป ไอ้ด่างไปไหนแล้ว แอบไปแล้วมันไม่มา ด่างไม่มาหนีแล้ว หมดไหมนะใบ ไม่เน้นข้าวเลยกินแตะกับอ่ะ อยู่กับต๊อปมาไงเลยว่าวิ่งลัดมัน ลมแรง